แกะข้อคิดธุรกิจค้าขายความอร่อยมานานกว่า ห้าสิบ ปี สิ่งที่ผมได้เริ่มมองเห็นคือธุรกิจที่ค้าขายความอร่อยก็คือเป็นพวกกลุ่มเป็นพวกร้านอาหารต่างๆเนี่ยเคยสังเกตไหมครับว่าถ้ามันเปิดสามารถเปิดได้ยาวนานมาประมาณ ห้าสิบ ปีเนี่ยเรื่องความอร่อยผมว่าตัดทิ้งไปเลย แต่เราจะเห็น สอง กลุ่มครับ สอง กลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งคือรอด อีกกลุ่มหนึ่งกำลังแบบ sunset เลยกำลังอยู่ในขาลงเลย ทั้ง สอง กลุ่มเนี่ยถ้าเรากลับมาแกะโมเดล business กันเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มไหนมีการปรับตัวมากน้อยขนาดไหน เพราะกลุ่มที่เป็น sunset เลยอร่อยจริงครับ แต่ลูกหลานไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นกุ๊กคนที่เป็นพ่อครัวคนที่เป็นคนบริหารเริ่มแก่เริ่มเดินกันไม่ไหวแล้วเดิมมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากปรับเลยร้านเก่ากึกเลย อร่อยนะครับ อร่อยแต่คนไม่เข้าเลยครับ ไม่สามารถปรับตัวไปพร้อมกับปัจจุบันได้ แต่เคยสังเกตไหมครับ ร้านอาหารอร่อยอร่อยหลายคนพอเป็นรุ่นลูกเข้ามาบริหาร มี chain มีโอ้ยขยายสาขาตามปั๊มน้ำมันเต็มไปหมดเลย อร่อยด้วย ค้าขายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาใช้คือเขาเอาจุดแข็งที่เขามีครับ ความอร่อยของอาหารของเขาที่เขามีอยู่แล้วครับ ผนวกกับจุดแข็งที่เขามองเห็นในแง่ของธุรกิจครับ ว่าเขาสามารถขยายกิจการขยายธุรกิจ หรือเอาจุดแข็งคำว่าเปิดกิจการมานานกว่า ห้าสิบ ปีแน่นอนมันการันตีความอร่อยอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราเองอาจจะต้องเริ่มกลับมาดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีจุดแข็งอะไร มีจุดอ่อนอะไร แล้วเราจะปรับแผนกลยุทธ์อย่างไร ให้เราสามารถต่อไปได้นะครับทำยังไงให้คนที่เป็นลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงเราได้มากขึ้นทำยังไงให้ service ของเรามีความประทับใจคนที่เป็นลูกค้าได้มากขึ้น เพราะคนที่เป็นลูกค้าอีกหลากหลายกลุ่มเนี่ยหลายครั้งหลายหนเราเน้นแต่คนรุ่นเก่าๆเดิมๆเขาก็เดินไม่ไหวแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะมาซื้อข้าวซื้อของมากินข้าวตามร้านอาหารเราได้ เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนใช้แอปพลิเคชันใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงคนที่เป็นลูกค้าได้นะครับ คนที่ปรับตัวเท่านั้นจะอยู่รอดได้ครับ ขอบคุณครับ